สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะมาแนะนำปืนนะครับ เพิ่งเก็บได้เลเวลเต็มเมื่อสักครู่นี้ เป็นปืน ตุ๊บตุ๊บอยู่ไหน Type 63 มันเป็นปืน tactical rifle ที่ จะ rifle ก็ไม่ rifle นะครับ เวลาจะยิงนี่ต้องกดคลิกซ้ายแปะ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 ยิงทีละครั้งทีละครั้ง แล้วแต่ละครั้งนี่ก็ไม่ได้แรงอย่าง DMR หรือ AUG ตัวนี้นะ มัน ต้องยิงทั้งหมด 3 นัดนะ <laughs> ไม่ว่าจะ เสริมของแต่งยังไงมันก็ต้องยิง 3 นัดไม่รู้ทำไม มันออกแบบมา ห่วยอะห่วย ไม่น่าเล่นเลย เดี๋ยวจะลองทดสอบให้ดูลองดูของแต่งก่อนนะครับ Optic Holo อันนี้ ถ้าใครจะเล่นแบบ นี้มันจะมี optic อันสุดท้ายที่มันจับความร้อนก็ ปา smoke เอา แล้วก็ <laughs> ยิงคนในความร้อน เดี๋ยวนี้เทคนิคนี้มาแรง <laughs> เทคนิค เด็กน้อย ใครอยากเล่นก็ลองเล่นนะแม่งแต่เก็บแล้วแม่งไม่คุ้มเลย ผมเก็บครบ ผมไม่ได้มาเล่นเลย ผมเอา เปลี่ยนปืนทันที อ่ะ ผมเล่นตัวนี้ Muzzle เพิ่ม vertical คือปืนเนี้ย vertical horizontal เนี่ยแทบจะไม่ต้องเพิ่มเลย เพราะต่อให้ไม่ใช้เลยอ่ะ มันก็ไม่ค่อย ดีดไม่ค่อยอะไรนะ แต่ผมก็ใส่ไปงั้นนะ บาเรลนี่เพิ่มทุกอย่าง อันนี้ มันลบ20ลบ15ไง ผมเลยต้องไปเพิ่ม vertical ตัวอื่น อันนี้เพิ่มได้ก็ตอนแรกผมก็เก็บเลเวลไล่ไล่ไล่ไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะหวังว่าเพิ่ม damage กับ effective damage แรงตัว สุดท้ายเนี่ย มันจะทำให้ยิง2นัดแล้วตาย แต่ปรากฏก็ไม่ใช่ เพิ่ม damage จนสุดแล้ว ก็ต้องยิง3นัด คือยิง2นัดเนี่ยมันจะเหลือเลือดประมาณ 1% ไม่รู้ว่าเกมมันออกแบบมาตั้งใจหรือว่ายังไงให้แบบยังไงก็ต้องยิง3นัดตายอ่ะ ซึ่งมันไม่ควรจะเป็นมาจากปืนเนี่ย เพราะกว่าจะยิงแม่งต้องกดคลิกทีละคลิกคลิกคลิก อันนี้เพิ่ม มองเห็นชื่อคนจากระยะไกลนะ ก็ช่วยได้ บางครั้งมันจะมองพลาดไป hip fire ตัวนี้ ก็ไม่ค่อยดี ระยะใกล้นี่ยังไงก็ยิงแพ้ SMG ยังไงก็ยิงแพ้ ปืน AR ทุกกระบอกเลย เพราะงั้นไม่ต้องไป hip fire อ่ะ ถ้าจะ hip fire จริงๆเปลี่ยนเป็น shotgun เล่นดีกว่า Magazine under label อันนี้ไม่มีอะไรนะครับ เพิ่ม horizontal พอเราโดนลบไป อันนี้ aim down sight เพิ่มเต็ม max เลย 30% ก็คือให้ยิงเร็ว อันนี้ hip fire มันลบไปก็ไม่จำเป็นอ่ะ เพราะเอาจริงๆแล้ว hip fire นี่แม่งแบบอย่างที่บอกอ่ะ ปืนมันต้องยิง 3 นัดตายแล้วแบบระยะใกล้ ปืนอันอื่นแม่ง ยิงยังไงแล้วก็ยิงแพ้ อันเนี้ยแล้วเราใช้ตัวการ์ดเนี่ยใช้เป็นเพิ่ม 7 ช่องนะ เพื่อที่ทำให้ปืนเนี้ยมันดีที่สุด ใส่ skill ได้เยอะสุด แต่มันก็ยังไม่ work อยู่ดี อันนี้เป็น perk นะ perk 3อันที่ใช้ประจำ ว่าอันนี้สำหรับด่านที่มันไม่ค่อยเก็บกระสุนยาก เราลองเปลี่ยนไปอันนี้ เรา Ghost ก็ Ghost จริงๆสำคัญนะสำคัญกว่านินจาอีก เดี๋ยวเรามาลองเล่นดู Type 63 เป็นปืนที่ผมเล่นแล้วจะไม่ไปแตะมันเลย เดี๋ยวลองดูก็ได้ครับ มันน่าจะมีช็อตที่แบบ ยิง2ทีตายอ่ะ ยิง 2ทีแล้วเราโดนสวนตายอ่ะ มีบ่อยมากเลย เป็นปืนที่ใกล้ก็ไม่ดี กลางก็สู้ SMG ไม่ได้ด้วยซ้ำ ระยะไกลก็สู้ AR ไม่ได้ สู้ไรเฟิลจริงๆไม่ได้ ก็ง่ายๆเลย ไม่ต้องไปเล่นมัน <laughs> อย่าไปเก็บให้เสียเวลาเลย ปืนเฮงกระบวย ไม่น่าไปเสียเวลาเก็บเลย มาครับ ด่านรถไฟ ด่านรถไฟนี้อัปเดตใหม่ปุ๊บ แม่งแทบจะไม่ปล่อยไปด่านอื่นเลย เล่น10ด่าน เล่น10ตาจะมีรถไฟสัก8เนี่ย ด่านนี้มันปา smoke กันบ่อยนะ เราก็ smoke บ้าง เพราะมันก็มีประโยชน์จริง เวลาจะเก็บ point ตรงกลาง มันก็เร็วแล้วนะ จะว่าเร็วก็เร็ว ช้าก็ช้า ปืนนี่ผมบอกเลย น่าจะโน้มอ่ะ <laughs> ปาระเบิดดิ ทำไมให้กูมาตรงนี้ล่ะ <laughs> ช่วยๆกันหน่อยเฮ้ย ด้านหลังก็ไม่มีใครเลย โอ้ทำไมให้กูมาเฝ้าพอย <laughs> โอ้โห โอ้ยมันย้ายแล้วเว้ย ตะกี้ไปกดค้างนะ <laughs> ไอ้เหี้ย ปัญญาอ่อนจริง <laughs> คือเล่นปืนนี้แล้ว นี่นะครับเทคนิคปาระเบิดควันไปวุบ ทำไมเอาไม่ได้อะ ทำไมไม่อัดระเบิดกันเข้ามาวะ ตลกชิบเป่งเลย จะได้ พอยกันบ้างไหมวะ กระโดดไม่ขึ้น โอ้โห ยังเอาพอยต์มาไม่ได้เหรอ โอ้ย กูเชื่อเลย เรื่องนี้ทำไมไม่เข้าไปวะ <laughs> ไอ้หอกหัก ยังไม่ได้เห็นฉากที่ ยิงสองทีแล้ว แม่งไม่ตายเลยนะ เห็นไหมสองทีแม่งไม่ตาย ไอ้หอก แม่งทุเรศ มันย้าย มันย้ายแล้วไอ้หอยหลอด มึงช่วยครอง point ให้ได้สักหน่อยเหอะ <laughs> เชี่ย อ่ะก็พอแค่นี้ กูเล่นแล้วรู้สึกอุบาทมากเลยปืน <laughs> นี่ ดูนะยิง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 เห็นปะปืนนี้มันไม่ต้องใช้ skill อะไร มันจะไม่มี recoil โอเค สรุปสั้นๆ ง่ายๆนะครับ Type 63 ไม่ต้องไปแตะครับไอ้ปืนเฮงซวยนี่ เอาเวลาไปปืนอย่างอื่นดีกว่า มีดีกว่านี้เยอะ